สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ MG Car Care Clinic นะครับ สำหรับวันนี้นะครับอาจจะเป็นการอธิบายในการใช้ i-SMART App นะครับสำหรับรถ MGEP เป็นคลิปต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วเราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการ Register i-SMART Application นะครับ การดาวน์โหลด i-SMART App ลงมือถือนะฮะแล้วก็สร้าง Account i-SMART ขึ้นมานะครับสำหรับรถยนต์ MGEP นะครับ เวลาเรา Register i-SMART App ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับรถ MGEP อ่าหลังจากที่เราเข้าระบบล็อกอินเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเจอ สี่ เมนูของ MGEP ก็จะมีเมนูของการเดินทางนะครับ Passenger Service นะครับ MG Wallet และข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการรู้จักแต่ละเมนูนะครับครับหนึ่งก็คือเมนูของการเดินทางนะครับ เราเข้าไปข้างในนะครับผม เราก็จะพบเกี่ยวกับ การค้นหาสถานที่นะครับ เราสามารถจิ้มไปที่บล็อกว่างเปล่าข้างบนได้นะครับ จิ้มเข้าไปมันก็จะมีเกี่ยวกับการค้นหาศูนย์บริการที่จอดรถปั๊มน้ำมันสถานีชาร์จนะครับ ร้านอาหารโรงภาพยนตร์กับธนาคารนะครับ แต่ถ้าสำหรับลูกค้า MGEP ต้องการที่จะใช้จะค้นหาสถานีชาร์จนะครับ เราก็สามารถกดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจากเมนูข้างนอกก็ได้นะครับ ที่มีมุมขวาบนที่เป็นรูปเหมือน ปั๊มนะครับ เติมน้ำมันมีรูปสายฟ้านะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ครับ ครับ และตอนนี้นะครับคือเราก็จะสามารถค้นหา สถานีที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ยี่สิบ สถานีนะครับ ในอนาคตเราจะสามารถค้นหาได้ทั่วประเทศก็จะสามารถเห็นเราต้องการสถานีไหนที่มันอยู่ใกล้ๆเราก็สามารถซูมเข้าซูมออกแล้วก็เลือกเพื่อที่จะนำทางไปได้นะครับครับยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมลองหาตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น MG นครหลวงนะครับ เราก็สามารถกดไป อ่ะแล้วก็ให้เลือกนำทางไปที่สถานีเลือก Google Map นะครับ North Star นะครับ Here Map นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ เราเราเราก็สามารถดูสถานะของสถานีได้ ว่าตอนนี้สถานีเป็นยังไงนะครับ เข้าไปดู นะครับ หน้าตา location ของตัวสถานีเราตั้งไว้ณจุดไหนของ ศูนย์บริการนะครับ เราก็ดูได้นะครับ ครับ หรือเราจะมาทำการจองสถานีได้ จองภายในก็คือเราจะต้องไปภายใน สิบห้า นาทีนะครับผมครับ หลังจากนั้นเมื่อเราไปถึงสถานีเสร็จปุ๊บเราก็กดนะครับ สามารถสั่งชาร์จได้หลังจากเสียบ charging gun นะครับผม แต่ก่อนที่เราจะสามารถใช้ตัว การสั่งชาร์จได้นะครับ เราจะต้องทำการเติมเงิน เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ขั้นตอนการเติมเงินมันจะไปอยู่ในในเมนูของ MG Wallet นะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายตัว Passion Service ก่อนนะครับ ในตัว Passion Service นี่คือเกี่ยวกับเรื่องการนัดหมาย การไปยังศูนย์บริการที่อยู่ใกล้เคียงเรานะครับ เราสามารถกดเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็น dealer ของเรานะครับ ศูนย์บริการที่อยู่ใกล้ เราก็สามารถส่งนำทางไปได้ หรือจะนัดหมายก็ได้นะครับผมมีให้เลือกนะครับ อันนี้ผมย้อนออกไปก่อนนะครับ ครับ มี Mobile Service นะครับ เราสามารถเลือกที่จะนัดหมายออนไลน์ได้ หรือโทรเพื่อที่ทำการจองได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือการรายการนัดหมาย ถ้าเรามีเคยเคยทำการนัดหมายเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีอยู่ในระบบนะครับ อันนี้คือประวัติบำรุงรักษานะครับ ก็จะมีบอกเราถ้าเราเคยเข้าไปบริการค่าใช้จ่ายในการใช้งานนะครับคราวที่แล้วที่เราเสียไปเท่าไหร่นะครับ ก็เนี่ยครับก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับผม ย้อนกลับมาดูในตัวของ MG Wallet นะครับ เข้าไปที่ MG Wallet นะครับ ก่อนอื่นใส่รหัสนะครับ ส่วนตัวของเราที่ตั้งไว้ตั้งแต่ตอน Register นะครับครับ เราก็สามารถดูยอดคงเหลือของเราได้นะครับ โดยที่มาจิ้มตรงที่คำว่ายอดคงเหลือที่เป็นรูปหลับตาอยู่นะครับ เราสามารถกดเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ อันนี้คือจำนวนเงินที่เรามีอยู่ณตอนนี้ที่เราจะสามารถเอาไปใช้งาน ตัวสถานีชาร์จได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องการผูกบัตร เราสามารถใช้แอปพลิเคชันในการสั่งงานชาร์จได้นะครับ หรือเราจะสามารถซื้อการ์ดนะครับ มีขายที่ตามศูนย์บริการนะครับ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ด บาทรวม แวต เราก็จะสามารถผูกการ์ดได้โดยจิ้มไปนะครับ ก็จะตัวสแกนบาร์โค้ดนะครับ ตัวการ์ดเนี่ยมันจะมีบาร์โค้ดอยู่นะครับ เราก็ทำการผูก เราก็จะเสมอเหมือนว่าเราสามารถใช้การ์ดเนี่ยแทนตัว Account ได้ในการสั่งชาร์จ แต่จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับ ถ้ามี Account อยู่แล้วแล้วก็สะดวกในสะดวก ผู้บริการสะดวกใช้แอปอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีตัวการ์ดก็ได้นะครับผม มาดูขั้นตอนการเติมเงินนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างการเติมเงินเข้าไปในระบบ Account เรานะครับมีตัวอย่างยอดการเติมเงิน สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน นะครับสมมติผมยกตัวอย่างเราจะเติม สองร้อย บาทนะครับ แล้วเราก็มาจิ้มที่บัตรเครดิตนะครับ จิ้มไปให้สีแดงแล้วก็โปรดอ่านและยอมรับติ๊กทั้งสองอันนะครับผมครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นว่าชำระเงินนะครับ แล้วก็กดเข้าไป ครับผม หลังจากนั้นก็จะมีรายละเอียดของตัวการ์ดนะครับ เราก็ใส่ข้อมูลการ์ด card holder ก็ชื่อเราอะครับ ตามหน้าบัตรเครดิตมิสเตอร์บาบาบานะครับ card number อะไร expire อ่า month years อะไรนะครับ แล้วก็ ซี วี วี ทู ข้างหลังนะครับสาม digit ที่อยู่หลังบัตรก็ใส่เข้าไป แล้วก็เลือกชนิดการ์ดนะครับ เป็น Visa Mastercard Union เจ ซี บี ได้หมดนะครับผม ครับอ่าแล้วก็เลือกแบงค์นะครับอ่า bank country นะครับ ถ้าอยู่ของประเทศไทยอยู่แล้วเป็นแบงค์ของไทยก็กด Thailand นะครับ ปกติเขาก็จะเลือกมาให้แล้วเป็น default นะครับ แล้วก็มาเลือกว่า แบงก์อะไรนะครับ การ์ดของเราก็เลือกตามนั้นได้เลยนะครับผม ครับ หลังจากนั้นเราก็กด Pay Now นะครับผม ก็มันจะมีการทำการ confirm ข้อมูลนะครับ แล้วก็มาใส่ข้อมูลทีหลัง ก็ทำตามขั้นตอนที่แอปพลิเคชันบอกนะครับ ก็จะสามารถเติมเงินสำเร็จนะครับ แล้วยอดเงินมันก็จะมาอยู่ที่ตัวนี้นะครับ บวกเติมเท่าไหร่ สองร้อย ก็จะบวกจาก ของเดิมที่เรามี หรือเราไม่เคยมีเลยก็จะเป็น สองร้อย บาท ก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็สามารถใช้สถานีชาร์จเราได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการเติมเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก็ยอดมันก็จะมาอยู่ที่ตรงยอดเงินคงเหลือนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถใช้ตัว i-SMART แอปของเราสั่งสั่งชาร์จ สั่งหยุดชาร์จนะครับ ที่สถานีชาร์จเราได้เลยนะครับผมครับมาดูเมนูต่อไปคือข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เราสามารถแก้รายละเอียด แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลเราได้ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เราก็ได้นะครับ โดยการที่จิ้มไปที่รูปอย่างนี้ก็คือจิ้มไปที่รูปรถนะครับผม แล้วก็หารูปโปรไฟล์ของเรามาใส่นะครับ เรื่องข้อมูลแก้สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับผมครับ การตั้งค่ารหัสประจำตัวก็สามารถแก้ไขได้เหมือนกันนะครับผมนะครับรายการโปรดก็จะเป็นเรื่องที่แบบเราเดินทางบ่อยๆจุดสถานที่เราสามารถเซฟเก็บไว้ได้เหมือนกันนะครับ รายละเอียด ย้อนกลับไปนะครับ ข้อเสนอแนะเราสามารถส่งข้อเสนอแนะให้ i-SMART ได้นะครับผม ครับ call call center นะครับ ก็สามารถโทรออกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ภาษาเปลี่ยนได้นะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับผม ครับ หลังจากเปลี่ยนมันก็จะเด้งมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่าเรากลับเข้ามาแก้เป็นภาษาไทยเหมือนเดิม Setting Skin นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เนาะสีฟ้าสีแดงแล้วแต่ชอบนะครับผม ครับ แล้วก็มาดูรูปแบบเงื่อนไขนะครับ ทริปการใช้ i-SMART App นะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดของเวอร์ชันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็มีอันสุดท้ายคือเมนูออกจากออกจากระบบเวลา logout นะครับ แล้วแต่เราจะ logout ทุกครั้ง แล้วก็มา login ทุกครั้งก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะเปิดไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ always on ครับผม เข้ามาก็เหมือนว่า automatic login ไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาไปใช้ i-SMART App ในการสั่งชาร์จที่สถานีชาร์จจริงนะครับผมครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตาม MG Car Care Clinic ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ